สบายดีพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องไปเอาสมุนไพรไปเอายาปัวกระเพาะ ปัวลำไส้เนาะ ว่าหลานข้าพเจ้าก็เจ็บกระเพาะ มาเอาเครือนี้ข้าพเจ้าก็บ่รู้ชื่อเดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งมามาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง เจ้าก็บ่รู้ชื่อ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการหั่นเป็นตอน ฝักเป็นตอน ตากแดดเนาะ ใบมันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ เครือเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลาวเหนือจะฝักเฮ็ดเป็นตอนให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ แบบนี้เอ้ยเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนพี่น้อง หลายๆไว้เผื่อไว้ ตัดเป็นตอนแบบนี้ อืมเป็นแบบนี้พี่น้อง <coughs> ใบแบบนี้ ใบแบบนี้เบาเหนือก็บ่ฮู้ว่าชื่อมันหยังนี่ เป็นคนใบที่นี่เครือนี่จะเป็นแบบนี้ ก้านมันดีกระเพาะ เบาเหนือเคยเจ็บกระเพาะกระเพาะปั่นแข็งคือหมักบานนี่แหละ นอนนอนบ่ได้เกือบตายแล้ว ได้มาต้มอันนี้กิน เจ็บได้สี่ห้ามื้อ กินไปโรงหมอมาก็บ่ดี ได้มาต้มอันนี้กินแล้วถึกตัวนี้ มันก็มีหลายแบบพี่น้องยาปัวกระเพาะมีหลายชนิดแต่ว่าบางคนก็อาจจะถึกแบบนี้บางคนก็จะถึกแบบอื่นหั้นนะ จะลองไปต้มกินเบิ่งพี่น้อง บางมันจะเป็นแบบนี้ นี่ แบบนี้ บูซื่อ นี่เอาเหนือกับบูซื่อเป็นคนนิดนึงพี่น้องนี่ นี่ เป็นเครือ นี่จะไปล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็ตากแดดให้แห้งหน่อยนึง มาต้ม จะไปให้หลานต้มกิน บ่าวเหนือเคยเก็บไปให้หมู่ที่เขาเจ็บกระเพาะเนี่ย เก็บไปให้เขาเทื่อที่หนึ่งหั้นเขาบ่ต้มกินเขาไปทิ่ม เขาไปซื้อยา ไปสั่งยาทางเฟซมาต้ม อ่า บ่แม่นมาต้มยาลวงเนี่ย เอามากินสี่แสน สี่แสนกีบ มาต้มกินบ่ดีแล้วกลับมาเอานำบ่าวเหนือไปต้มกิน ดี นี่เขาก็มาเอาตื้ม ยาปัวกระเพาะเนี่ย นี่ มื้อหน้าไปหาซอกลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดเจ็บกระเพาะนะ นี่ จะไปล้างน้ำแล้วก็ตากแดด ไปต้ม ใบมันจะเป็นแบบนี้ เอา ขอขอบใจเด้อ ที่ติดตามรับชมยา